ทำไมมันทำยากจังวะ ตั้งใจจะปั้นกัส Berserk เนี่ย ปั้นแล้วลบ3รอบแล้ว ก็ยังทำไม่ได้สักทีหนึ่ง
เหมือนผลงานเรามันขาดอะไรไปบางอย่าง
หรือเป็นเพราะเรารู้จักกัส Berserk ไม่ดีพอ โดยรอบนี้เนี่ยผมก็ต้องไปพึ่งแฟนพันธุ์แท้กัส Berserk ท่านหนึ่งมา บอกตามตรงเลยว่าพอดูเขาคอมเมนต์เนี่ยเรารู้เลยว่าหลงทางตรงไหน หน้าของกัส Berserk เนี่ยเขาจะดูขึงขังตลอดเวลา ดูนิ่งสงบและมีความแค้นที่พร้อมจะระเบิดออกมาตลอดเวลา เพื่อนๆว่าจริงไหมลองคอมเมนต์กันมาดูนะ แล้วเพื่อที่อยากให้งานผมสมบูรณ์แบบมากขึ้น ผมต้องปั้นไปถึง 6 รอบจริงแล้วเนี่ยผมไม่รู้จักการ์ตูนกัส
ตามแน่
Berserk เลยนะครับ แต่ผมเห็นดีไซน์การ์ตูนตัวนี้เหมือนรักแรกพบและทำให้ผมเนี่ยพยายามอยากจะปั้นออกมาให้สม
เหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูน
และโมเดลชิ้นนี้ผมตั้งใจทำเป็นของขวัญให้ตัวเอง แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น การปริ้นโมเดลชิ้นนี้เนี่ยใช้เวลาถึง 9 ชั่วโมง แต่ผลงานครั้งแรกออกมาเสีย ก็เลยต้องปริ้นใหม่ มันไม่มีอะไรง่ายเหมือนชีวิตกัสจริงๆสุดท้ายก็ต้องแก้ปัญหาแล้วรออีก
สุด
9 ชั่วโมง งานชิ้นนี้ลากเลือดมากเลยนะ กว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนมาได้
งั้นไปดูผลงานกันดีกว่า
และสำหรับใครที่สนใจกัส Berserk ชิ้นนี้ สามารถ pre-order ได้ช่องแชทนะครับ มีจำนวนจำกัดเด้อ